มีความรู้สึกเราปวดปวดหัวเข่า เนื่องจากพอเข้าห้องน้ำเรานั่งส้วมยองๆไม่ได้ นั่งแล้วมันปวดกระดูกมันดังก็แคกก็แคกตัดสินใจลาออกจากงาน สวัสดีค่ะ ชื่อคณิตพรศรีดิลกตระกูลนะคะอาอายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ มีปัญหาเรื่องหัวเข่าค่ะ ข้อเข่าเสื่อม อดีตเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่นะคะทำเบเกอรี่ อบขนมเนาะอยู่หน้าเตาอบอบขนมตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา สี่ห้า ปี มันก็ทำให้เรามีมีความรู้สึกเราปวดปวดหัวเข่า เนื่องจากพอเข้าห้องน้ำเรานั่งส้วมยองๆไม่ได้ นั่งแล้วมันปวดกระดูกมันดังก็แคกก็แคกมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม อาการแบบนี้เราต้องดูแลตัวเองละก็ตัดสินใจว่าเราคงทำต่อไม่ได้ ก็เลยลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลหัวเข่าตัวเอง แต่เราก็ไม่กล้าไปหาหมอ เพราะว่ากลัวการผ่าตัด กลัวหมอให้ผ่าตัด กลัวหมอบอกให้กินยา เพราะเป็นคนไม่ชอบกินยา ก็เลยใช้วิธีการว่า ออกกำลังกายกายภาพตัวเอง search จากอินเทอร์เน็ตดูของคนนู้นของคนนี้ว่าเขาทำยังไงให้ข้อเข่ามันดีขึ้น ก็เลยใช้แบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาพูดให้ฟังเพื่อนมาแนะนำบอกว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นเป็นงานวิจัยเนาะสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้สกัด เราก็เลยลองเปิดใจลองเอามากินดู ปรากฏว่ากินไปสักระยะหนึ่งเอ้ยรู้สึกว่าหัวเข่าเราดีขึ้น สังเกตได้จากการไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกเฮ้ยกระโดดถ่ายรูปกันแบบวัยรุ่นกันไหมด้วยวัยเราเอ้ยลองกระโดดเพื่อนๆก็ลองกระโดดเราก็กระโดดกระโดดพร้อมกันนะคะประมาณเกือบสิบคนแต่เรากระโดดขึ้นได้คนเดียวเพื่อนๆกระโดดไม่ขึ้นก็เลยทำให้เราดีใจเฮ้ยกระดูกข้อเข่าเราดีขึ้นแน่นอนเลยทำให้เราสามารถที่แบบกระโดดได้โดยที่ไม่เจ็บข้อเข่าในขณะที่เพื่อนยังสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกระโดดได้ ปัจจุบันนี้นะคะก็ เดินเดินวันหนึ่งเดินได้ถึง สามสี่ กิโลได้การการปวดเข่าดีขึ้นไม่มีอาการปวดเท่าที่ควรแล้วแต่ถ้านั่งนานๆอาจจะมีบ้างแบบเหมือนขาบวมแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะเราก็พยายาม ขยับขากายภาพเหมือนกายภาพเต็งนั่งอย่านั่งนิ่งอย่านั่งแช่ก็ขยับขาขยับอะไรอย่างเงี้ยก็เดินได้อะไรได้การเข้าห้องน้ำก็รู้สึกว่าจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนั่งได้ค่ะโดยที่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะลุกไม่ขึ้นเนี่ยก็นั่งนั่งส้วมยองๆได้แล้วค่ะอยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าอย่าปล่อยให้ร่างกายเรามันเสื่อมหรือให้มันหนักไปกว่านี้ถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองก่อนที่เราจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูแลมันก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ
หัวเข่ามันขัดใช้ยาเนี่ยนวด แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นไปหาร้านนวดก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่า ขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พนมพัฒน์รัตนานุรักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพัฒน์ก็อายุ ห้าสิบสาม ปี เมื่อก่อนอ่าเป็นอาชีพ ค้าขายนะคะ ค้าขายก็รู้สึกว่า ไม่ได้นั่งเลย มีปัญหาตามมาคือในเรื่องของข้อเข่านะคะ คือไม่สามารถที่จะ เดินอะไรได้แบบไวๆเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเราเราทำงานมานานแล้วก็ยืนอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ได้นั่งพักเลยนะคะ มีอยู่วันหนึ่งอาการมันที่มันเริ่มต้นนะคะ จากที่หัวเข่ามันขัดแล้วก็ติดติดขัดขัดแล้วหัวเข่าตรงบริเวณหัวเข่าเนี่ยมันจะแดงและมันจะบวมนิดหน่อยนะคะ เราก็ รู้สึกวิตกกังวลเราก็ ใช้ยาเนี่ยนวดเพื่อให้มันให้มันเบาปวดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็ทนมาตลอด เพราะว่าเราคนหนึ่งที่เราไม่พึ่งหมอเลย เพราะว่าเราเข้าไปแล้วเราเราต้องรู้ว่าหนึ่งหมอต้องแนะนำให้ผ่าตัดแน่นอนนะคะ เราก็ใช้วิธีไปหาร้านนวดดีกว่า ร้านนวดเผื่อที่ว่าอาจจะได้อาการเนี่ยเบาขึ้น แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ พอไปร้านนวด กลับออกมาสาม สามรอบเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมคือหนักกว่าเก่านะคะ หนักกว่าเก่าก็คือเดินขึ้นบันได ขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นแทบไม่ได้นะคะ เพราะอะไรพอเดินขึ้นประมาณ สาม สี่ เก้าเนี่ยรู้สึกว่าหัวเข่าเราเนี่ยหมดแรงเดินต่อไม่ไหวเราต้องนั่งพักสักพักนั่งนวดไปนวดมาสักประมาณหนึ่งนาทีเราก็เอามือเนี่ยจับราวขึ้นบันไดไปจนให้ถึงชั้นบนนะคะชั้นบนเอาตัวเองรอดก่อนทีนี้เราก็มารู้สึกว่าโอเคไม่ไหวละไม่ไหวละเราจะต้องทำยังไงนึกอยู่นะว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตเรามันก็หงุดหงิดเนาะก็ยังไม่ไม่อยากมีอารมณ์ทำอะไรทั้งสิ้นมีอยู่วันหนึ่งก็ได้เจอกับเพื่อนก็เล่าเรื่องราวอาการข้อเสื่อมเนี่ยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็เลยแนะนำให้ ลองใช้ละอองเกสรดอกไม้สกัดดูนะคะก็ เราก็ไม่ได้เชื่อนะเพราะว่าเราทดลองมาเยอะแล้วเราก็ลองแอบไปศึกษาดูก่อนว่า งานวิจัยตัวอื่นดูก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยพอมันหนักขึ้นมันไม่ไหวจริงๆมันปวดมากพอตอนคืนเนี่ยนอนมันก็ระบมนอนไม่หลับเลยนะคะ เราก็เลยลองอ่าลองไปซื้อ มาทานดูนะคะละอองเกสรดอกไม้ก็รู้สึกว่าทานไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยรู้สึกอาการที่เราปวดหรือมีมีเสียงดังกรอบแกรบเนี่ยเบาขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกดีใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าโอเคเราไม่ต้องพึ่งพึ่งยาแล้วนะคะพึ่งยาหมายความว่าไม่ต้องไปหาหมออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทานต่อเนื่องค่ะสักประมาณ สองถึงสาม เดือนน่ะจากที่เราเป็นหนักๆที่เราเคยเจ็บเคยเจ็บหรือเคยปวดหรือมีเสียงเนี่ย อ่าเรามาทดสอบคือขึ้นบันไดนะคะขึ้นบันได ประมาณ สามสี่ ขั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่มันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนนะคะมันก็ขึ้นแบบไปได้เลยแบบว่า ไม่ต้องหยุดพักอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนนี้ต้องสาวขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นพักเราก็ จะเชื่อไหมเราก็เลยขึ้นลงประมาณสี่รอบในวันนั้นนะคะขึ้นลงสี่รอบเราก็ดูว่าอาการของเรามันจะจะเป็นไหมแต่ว่าก็ปรากฏต้องขอบคุณนะคะไม่มีจริงๆทั้งอาการปวดและอาการเสียงดังก๊อบแก๊บวันนี้ก็อยากบอกว่าสุขภาพเราหาซื้อไม่ได้เราต้องดูแลด้วยตัวของเราเอง